แต่ไม่สีทาน
ไหนหาอะไร หาอะไรครับ โอ้แตงโม แตงโมกับส้มเหรอ นั่งพับขาปับเลยนะนั่งเอา
อืม แตงโมลูกแตงโม หยิบใส่ตะกร้า
<laughs> ส้มมันจะแกะแกะส้ม
ใช่แกะส้มกินเขาบอกแมมแมม
อืมแกะส้มเอ้ย แม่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  ฮะแม่แม่แม่แกะไม่ได้ให้แม่แกะให้แม่ ให้แม่แกะ
ไหนแกะแกะแกะไปแกะ
<laughs> แกะไม่ได้
อยากกินเหรอ
อืม
อยากกินเหรอ
เออ ก็แกล้งกินเฉยๆนี่แหละ แกล้งกินเฉยๆนี่แหละ
อ่าดูของกินเต็มเลยไหนไข่ไหนไข่ลูกไข่ไข่ไข่เอาไข่อยู่นี่อ๋อ อันนี้ไข่เออไข่ นี่อะไรลูกไส้กรอก เล่นแล้วเก็บกับที่ได้แล้วลูกเล่นแล้วเก็บใส่ที่ได้เลย เออนี่นี่เอาส้มใส่นี่เอาส้มใส่นี่ส้มส้มส้ม เอาส้มใส่นี่ส้ม อืมใช่ส้มใส่นี่ เอาส้มใส่นี่ เอ๊ะใส่นี่เออ เออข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 อ
อืม
เอาส้มใส่เอาส้มใส่ตะกร้าลูกส้มใส่ตะกร้าเออเก่งมาก ส้มใส่ตะกร้านะ
พวกนี้มันเด็กโตมันกินไม่ได้ เด็ก
ต้องเดินได้ก่อน
สองขวบอืม
เดินได้ต๊อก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 ก่อน
สองสามขวบ เออ นี่ อืม ไข่ ไข่ไก่ พูดดิไข่ไก่ นี่
เอาใส่กับที่เดิมเลยนะ อะไรเอ่ย
อืมไข่ไก่
อืมเคาะเคาะเออเคาะเคาะ
อืมมันไปรวมกันไว้ละ
นี่นี่ตะกร้านี้ก็มีไข่ไก่
อืม อืม แม่เขาจะกินอะไรปะ
อืมเขาสั่ง นี่ลูกนี่นี่นี่เล่นเล่นนี่ไหมบึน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 ไหมไป โอเค
<laughs>
มานี่
ไม่ขี้ ไม่ขี้
มาลองดูก่อนเออไปถอยถอยถอย ถอยไปเลย
เป้งเป้งรุนรุน
เอานะพอถูกใจไม่ได้ซื้อให้แล้วนะ
รุนรุนเป็นเป็น เป็นเป็น รุนรุน รุนรุนเป็นเป็นรุนรุน เป็นเป็นถอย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  ถอย ลงแล้วลงแล้ว อ่ะขับรถมาบิวจะลงแล้วบิว
น้องไอ้ลงไปไหน
บิวลงแล้วลงแล้วลงแล้วถอย
อ่ะลงเองสิลงเลยลงเอง
ถอย ลงไม่ได้ลงไม่ได้
ได้ไหม
ลงเองไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขามันเอาลงไม่ได้ อืม ถ้าพวกนั้นเราลงได้เนี่ยนะพวกรถตัก
เอาไปเอาสิไปเอาไป
พวกรถตักลงได้เนี่ยนะ นะนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยังติดใจอีกเหรอ ฮะ ติดใจอีกเหรอ
<laughs>